มาที่ซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก สัปดาห์นี้เดินทางมาถึง สอง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ภารกิจหาทางกลับมาใช้ชีวิตของนางเอกเจนกุญจิรณัฐยังคงเดินหน้าต่อ แม้ยมทูตกาลอย่างลุค อิชิคาว่าจะมอบภารกิจสุดท้ายให้เจน ย้อนกลับไปวันเกิดเหตุ ที่วิญญาณออกจากร่าง แล้วให้เลือกระหว่างเปลี่ยนเรื่องราวในวันนั้นไม่ต้องช่วยคนจมน้ำแล้วกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ หรือเลือกกระโดดลงไปช่วยคนจมน้ำเหมือนเดิม และแน่นอนค่ะ ในโอกาสสุดท้ายนางเอกตัดสินใจเลือกไม่เปลี่ยนเหตุการณ์ในวันนั้น จนทำให้พระเอกกันชาลีเสียใจ เพราะช่วยเหลือจนสุดทางก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจนางเอกได้ค่ะ ส่วนความสนุกในตอนใหม่สัปดาห์นี้แฟนๆจะได้ย้อนเวลาไปดูเรื่องราวของการยมทูตสุดหล่อมาดกวน อะไรคือจุดเริ่มต้นของเขาคนนี้มารอดูกันนะคะ
อี พี เก้าเนี่ย คุณจะเห็นลุค คุณจะเห็นยมทูตคุณจะเห็นกาลในวัยเด็กเราเราจะรู้ว่า ทำไมถึง เขาโตมาเป็นคนอย่างนี้ทำไมถึงในในช่วงยุคนั้นเขาเป็นแบบว่าอาจจะไร้เดียงสา อาจจะน่ารัก โตมาเป็นคนแบบว่าสุขุม กวนๆ มันมีเหตุผล รอดูกันนะครับมีมากความทรงจำดีๆ ยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ให้เวลาเอานวลที่ไว ในใจก็ยิงหอยหา อ่า เธอว่าเธอว่านักแสดงจากเรื่องนี้เป็นครอบครัวของลุคแล้วนะฮะ เป็นพี่เป็นเป็นน้องกันแล้วนะฮะเรารู้สึกว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ไม่ลืมในชีวิตแน่ๆชาติหน้าก็ไม่เคยลืม
ซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก สอง ตอนสุดท้ายพฤหัสบดีที่ สี่ และศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ